สอนลงหอคอยหอที่ สี่สิบหกหน่อยครับ ได้ครับจัดไปในหอคอยชั้นที่ สี่สิบหก ครับทุกคนถือเป็นหอคอยที่บอสเลือดเยอะมากที่สุดครับ เพราะว่าเลือดบอสสามารถมีได้ถึง ห้าร้อย billion เลยนะครับผม และคลิปนี้ครับทุกคนเราจะมาจัดเซตในการลงหอคอยในด่านที่ สี่สิบหก กันครับทุกคน ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยเราไปดูกันที่เซตดีกว่าครับทุกคนว่าเราเอาตัวอะไรกันไปบ้างครับในส่วนของ Leader Skill ครับทุกคนยังไงก็ต้องเป็นโกโจซาโตรุอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันบวก category ของ category ที่โหดที่สุดในเกมนะทุกคน เอ ที เค หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวที่สองครับทุกคนนี่ก็คือโทโดครับที่เราเอาโทโดไปครับทุกคนเพราะว่ามันติด category ของโกโจด้วยนะครับผมแล้วมันก็ชนะทางธาตุน้ำด้วยนะครับผมแถม passive พิเศษของมันครับทุกคนทำให้มันตีติดคูณสาม damage ตลอดเวลานะครับผมเป็นหนึ่งในตัวที่ damage หนามากๆนะสำหรับโทโดนะครับผมตัวที่สามครับทุกคนนั่นก็คือโอโคสึยูตะครับนี่คือตัวแบกของหอคอยในซีซั่นนี้เลยนะครับผมสามารถเอาไปใช้ได้เกือบทุกหอเลยนะทุกคนสำหรับโอโคสึยูตะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นต้นเกมกลางเกมหรือว่า late game นะมันก็ยังสามารถแบกได้นะครับผมตัวนี้อย่าลืมเอาไปด้วยนะถัดมาครับทุกคนนั่นก็คือซูคุนะครับซูคุนะตัวนี้มันติด category ด้วยใช่ไหมแล้วเราก็จะเอามันไปปาด monster นะครับผมในช่วง wave ท้ายๆนะทุกคนเพราะว่า wave ที่ สิบสองเนี่ยมอนมันจะเยอะมากๆเลยนะครับผมตัวที่ห้าครับทุกคนนั่นก็คือเดนจิครับ boost เงินในช่วงต้นเกมแล้วก็ late game นะครับผมแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับทุกคนนั่นก็คือไอจังนะครับผม boost เงิน buff damage นะ นี่ก็คือหน้าตาของเซตที่เราจะไปลงในด่านที่ สี่สิบหก ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิธีการวางตัวกันดีกว่าครับ มาดูกันที่การวางตัวครับทุกคนเราจะวางโอโคสึยุตะไว้แค่สองตัวก่อนนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็วางไอจังตัวฟาร์มเงินไปเลยครับ โอเคกดคูณสาม skip ไปเลยเราจะเน้นอัพเงินให้ได้เยอะที่สุดนะทุกคนส่วนเอ่อยูตะเราจะ อัพแค่ตัวเดียวก็พอนะครับผมเพราะว่าถ้าอัพไปสามตัวเดี๋ยวมันไปกินเงินในการอัพออของตัวอื่นๆนะครับซึ่งยูตะเราเอามาแค่ต้นเกมแล้วก็กลางเกมเท่านั้นนะครับผม late game เราจะให้ตัวอื่นแบกนะครับทุกคน โอเคเงินครับวางไปให้หมดเลยเนี่ยเห็นปะก็คือมันจะหลุดมาแค่นิดเดียวนะครับผมแต่หลุดไปไม่ไกลมากนะทุกคนแต่เราต้องอัพมันด้วยนะทุกคนถ้าไม่อัพนี่มันน่าจะหลุดยาวๆเลยเดี๋ยวผมจะวางยูตาไว้อีกสักตัวนะครับผมยืนนิดๆหน่อยๆนะเราจะได้อัพเงินแบบ เร็วๆนะทุกคน โอเคขั้นที่แปดและมาเช็คอาหารครับอาหารยังไม่หมดนะอัพเงินได้ไหม อัพเงินได้โอเคอัพเงินไปก่อนแล้วเราก็จะซื้ออาหารนะครับผม แบบนี้แล้วก็อัพ เอออย่าพึ่ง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 อัพนะครับผมอัพยูตาหนึ่งตัวครับทุกคน โอเคให้เป็นเอ่อ full เอ โอ อี เลยนะครับผมในขั้นที่เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้มันหลุดมาเพราะว่าเราไม่ได้เติมอาหาร โอเค Full เอ โอ อี ในขั้นที่เจ็ดนะครับทุกคนแค่นี้เราก็สบายแล้วนะ อ่า อัพตัวเงินได้สบายสบายเลยนะครับผมนี่ก็คือช่วงต้นเกมนะทุกคนไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับผมโฟกัสแค่การเอ่อเติมอาหารนะครับผมอัพเงินแล้วก็ยูตะแค่ตัวเดียวนะครับง่ายมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคตอนนี้ผมอัพตัวเงินเสร็จหมดแล้วนะครับทุกคนเราจะมาวางเจ้าโทโดเลยนะครับผมโทโดในการอัปเกรดเต็มหนึ่งตัวนั้นทุกคนจะใช้เงินประมาณ สี่หมื่นนะครับผมฉะนั้นก็ ให้อัพแค่โทโดแล้วก็พวกซูคุนะโกโจพอนะทุกคนเดี๋ยวเงินมันไม่พอนะครับผมโทโดอัพไปเลยทุกคนระยะน่าจะถึงหน้าบ้านนะครับผมโอเคระยะถึงหน้าบ้านนะทุกคนดู damage มันดิ ขึ้นไวมากเลยนะครับผมโทโดอีกหนึ่งตัวครับโทโดตัวที่สามเงินไม่พอว่ะทุกคนคือยูตาของเราเนี่ยมันทำ damage มันตั้งแต่ต้นเกมใช่ไหมทุกคนมันได้แค่ประมาณอ่า หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ม ครับมาดูที่โทโดครับทุกคนขึ้นโคตรไวครับไวมากทุกคน นี่คือตัวแบกของด่านนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ability พิเศษทุกคนเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้มันติดเอ่อ passive พิเศษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมคูณสาม damage นะทุกคนตอนนี้ damage อยู่ที่หนึ่งล้านใช่ไหมหนึ่งคูณสามก็สี่ในรอบที่สิบครับทุกคนเราจะเริ่มวางเอ่อโกโจแล้วนะครับผมโกโจเราจะตั้งเป็น slow นะครับผมเพราะว่า ในรอบที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองมอนมันจะวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับผมเราอยากให้มันวิ่งไม่ไกลมากนะทุกคนโทโดของเรามันจะได้ตีทันนะครับผม แล้วเราก็เก็บอีก สองแสน ครับทุกคนไว้อัพสุคุนะนะครับผมสุคุนะโคตรแพงเลยนะทุกคนตั้ง สองแสน เลยนะครับ เดี๋ยวเรา skip ไปตอนที่บอสโผล่มาเลยดีกว่าเนาะ ตอนนี้ใน wave ที่สิบสองแล้วนะทุกคนบอสน่าจะโผล่มาแล้วนะครับดูดิดูดิดูมอนมันโผล่มาทุกคนเยอะมากแล้วก็ตอนนี้โทโดเราทำ damage ไปหนึ่งกว่า billion นะครับผมโอโคซึยูตะนี่ damage แทบไม่ขยับเลยนะทุกคนโผล่มาแล้วครับเรากด skill ability ของไอ้เจ้าตัวนี้ไปเลยนะครับผม โอเคแล้วเราก็กดโกโจไปเลยนะครับทุกคนถ้าให้มันเข้าใกล้มากว่านี้นะทุกคน unit ของเรามันจะติด stun นะครับผมแล้วก็มันจะไม่หยุดด้วยนะทุกคนก็คือมันจะเดินได้ในตอนหยุดเวลาเลยนะครับผมซึ่งน่าจะเป็น bug หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ผมค่อนข้างหัวร้อนกับสิ่งนี้ดูดิทุกคนเวลายังหยุดไม่สิ้นดีเลยนะครับมันขยับได้แล้วอ่ะเมื่อกี้ โอ้ยคีโมคีโมทุกคน โคตรเกลียดเลยไอ้พวกตัวที่แม่งทะลุหยุดเวลาได้เนี่ยทุกคนนะครับ มาดูกันที่โทโดของเราครับทุกคนทำ damage ไปคนละเกือบสอง billion เลยนะครับผมแล้วก็ บอสเลือดลดเร็วมากๆเลยนะทุกคนน่าจะจบแล้วนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ละกันทุกคน ห้าร้อยห้าสิบสอง เอ็ม นะครับผมสำหรับ ด่านที่ สี่สิบหก นะ นี่ก็คือทั้งหมดของการลงหอคอยในด่านที่ สี่สิบหก นะครับทุกคนผมแนะนำนะครับผมโทโดไม่ต้องจำเป็นที่ต้องจะ หก ดาวก็ได้นะครับผมแต่ตัวที่เหลือครับทุกคนโกโจแล้วก็ยูตะแล้วก็ซูคุนะจำเป็นที่จะต้อง ห้า ดาวดิ <laughs> โอ้ยมันมีด้วยเหรอโทโดห้าดาวทุกคนเป็นกรอบสีม่วงนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมไม่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเจอกันครับบ๊ายบาย